สวัสดีค่ะ ชาวปีมะเส็งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี 2569 นะคะ Happy New Year ขอให้ เพื่อนๆที่เกิดปีมะเส็งทุกคนนะคะ จงมีความสุขความมั่งคั่งร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องใดไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปกับปีเดิมๆเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงรายปีของคุณนะคะ ไฮไลท์ที่เด่นๆของคุณในปี 2569 เนาะ จะมีอะไรบ้าง โอเค ปีมะเส็งนะคะ เปิดไพ่แล้ว ปีมะเส็งนี่จะเป็นปีที่เป็นคนที่มีความสุขุม ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นคนที่มีความแบบแอบมีเสน่ห์ร้อนแรงนะคะ เจ้าเสน่ห์เป็นคนเจ้าเสน่ห์ เหมือนเป็นงูที่นิ่งๆ แต่รู้ทุกอย่าง <laughs> เข้าใจคนเก่งนะ เก็บความรู้สึกเนียนน่ะ แล้วมักจะ เป็นคนที่น่าค้นหานะคะ เป็นคนที่แบบ มีแรงดึงดูดน่าค้นหานะคะ ปีมะเส็ง โอเค ดวงของคุณเนี่ย สิ่งที่เด่นของคุณในเดือน <laughs> โทษที พูดผิด ในปีนี้นะ จะเกี่ยวข้องกับ หน้าที่ การงานความสัมพันธ์นะ โดดเด่นนะคะ แต่ที่เด่นๆเลยมันคือความมั่นคง เพราะไพ่ประจำตัวของคุณ มันจะเป็นสี่คทา ภาพรวมของคุณแล้วมันจะเป็นความมั่นคงที่ ไม่ได้โชว์ให้ใครเห็นเยอะ ถึงมันจะมี The Sun ก็ตาม มันจะไม่หวือหวา แต่มั่นคงแบบเรียบง่าย มั่นคงแบบนิ่งๆ แนบยล นะคะ มั่นคงแบบเนียนๆนะเป็นความมั่นคงที่เกิดขึ้นได้นะคะ หลายคนในปีนี้ เขาเรียกว่า แต่หมอรู้สึกว่าไอ้ไม่หวือหวาเนี่ยมันดีนะ มันรู้สึกว่ามันทำให้คุณได้ปลอดภัยดีเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มกันนะ ที่ผ่านมาเราจะรู้สึกว่าเราเหนื่อยพอสมควรนะ แต่มันคำว่าไม่หวือหวาคือคุณจะเบาขึ้นเยอะเลย นะคะ คุณจะไม่ได้เหนื่อยเหมือนปีที่แล้วอะ ปีมะเส็ง การงานนะคะ มันจะเริ่มมีความสมดุลความอะไรนะ ความเสถียรมากขึ้น การงานของคุณเริ่มมีความแบบมั่นคงคงตัวอยู่ที่ มั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วก็ stable มากขึ้นในเรื่องของการงาน นะคะ เริ่มนิ่ง เริ่มอะไรแล้ว หลายคนในปีนี้อาจจะ เด่นๆเลยงานที่อะไรที่อยู่เบื้องหลัง คุณจะทำได้ดี งานที่อยู่เบื้องหลัง งาน support หรือว่างานออนไลน์ คุณจะทำได้ดี นะคะ แต่ต้องระวัง โดนจ่ายงานที่หนักเกินไปต้องระวังการทำงานหนักด้วยนะคะหรือว่าเราแบบไปช่วยเหลือคนอื่นหรืออะไรคือต้องระวังการรับผิดชอบอะไรที่มันหนักเกินไปคุณอาจจะได้รับหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันหนักๆอย่างเงี้ยต้องระวังแต่ว่าจะเป็นปีที่ มันดีขึ้นนะคะในเรื่องของการงาน หลายคนถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับออนไลน์อะไรเงี้ยจะได้มีเขาเรียกว่าจะ มีโอกาสมีช่องทางที่ดีในเรื่องของออนไลน์นะคะมีชื่อเสียงได้ไหมมีได้นะคะ บางคนอาจจะเน้นในเรื่องของงานเบื้องหลังก็มี พอมาการเงินเป็นยังไงการเงินบางคนน่าจะมีในเรื่องของการลงทุนเกิดขึ้นหรือเปล่า นะคะมีการแบบตัดสินใจลงทุนมีการเริ่มทำบางอย่างธุรกิจเล็กๆอย่างเงี้ย การเงินต้องบอกว่าเป็นปีที่ดีมากนะคะเงินขึ้นมาเยอะพอสมควรคุณอาจจะ manage จัดการลงทุนทางด้านอสังหาริมทรัพย์หรือว่ามีการลงทุนบางอย่างนะคะที่ให้มันเกิดผลลัพธ์ที่ดี ได้เงินก้อนจากการลงทุนแต่ลงทุนเล็กๆนะไม่ได้หวือหวาอะไรมากไม่ได้แบบ โอเวอร์มากอย่างเงี้ย แต่ต้องระวังนะคะในเรื่องของการถูกหลอกเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า บางครั้ง โดนหลอกให้ร่วมลงทุนก็มี แต่คุณจะต้องลงทุนแบบชาญฉลาดตัดสินใจให้ดีถ้าตัดสินใจพลาดจะนำมาซึ่งการถูกหลอกได้ คุณจะต้องศึกษาให้แน่ใจว่าสิ่งที่คุณลงทุนคุณเคลียร์หรือเปล่าคุณมีความรู้ด้านนั้นหรือเปล่าเพราะ7ถ้วยมาเตือน นะถ้าตัดสินใจผิดมันจะหนักนะคะมันจะหนักอะไรต้องระวังแต่คุณมีแนวโน้มที่จะทำบางอย่างหรือเริ่มต้นบางอย่างแต่คุณจะได้รับการ support ที่ดีว่าจะเป็นจาก connection หรือว่าจากคนที่อยู่เบื้องหลังคุณนะคะ ทางการเงินหรืองานก็ตาม นะ เรื่องงานระวังแบบงานหนักเข้าอย่ารับปากอะไรเยอะมากเกินไปเรื่องการลงทุนก็ต้องระวังการตัดสินใจที่ ไม่มีความรู้ที่แน่นพอเท่านั้นเองมันจะทำให้แบบพลาดได้นะคะอันนี้เตือนไว้ ต่อมายังอยู่ที่งานก่อนแล้วกัน <laughs> การงานคุณหมอโบรู้สึกว่าหลายคนได้เลื่อนตำแหน่งนะได้เลื่อนตำแหน่งมีความมั่นคงมากขึ้นทางด้าน ตำแหน่งงานนะคะแล้วมันทำให้แบบรายรับของคุณ income ของคุณ มันดูเบาขึ้นมัน soft ขึ้นมัน flow ขึ้นในเรื่องของการเงิน นะคะบางคนทำมากได้ง่ายมียอดเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยได้ บางคนจะได้รับความช่วยเหลือมีคนหยิบยื่นโอกาสทางการงานให้มันก็เลยได้มาซึ่งการเงินแต่บางคนถ้าคุณไม่ได้ไปลงทุนมันเป็นปีที่คุณอาจจะ มีความมั่นคงแบบนิ่งๆแบบเสถียรนะคะทำให้สามารถมีเงินเก็บได้พอสมควร อันนี้อาจจะเป็นจังหวะ ของคุณนะคะเป็นปีที่ พลังงานมันแบบ The Sun มาทำให้คุณมีพลังชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะมี energy ในการขับเคลื่อนนะคะ เงินก็มีโชคลาภประปรายบ้างนะคะอาจจะมาจากการเสี่ยงบางเดือนนะเดี๋ยวจะบอกว่าเดือนไหนบ้าง ต่อมาความรักก่อน ความรักนะคะ หลายคน รู้สึกว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องของความรักมานานหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าหันหลังมานานแล้ว คุณอาจจะเปิดใจหลังจากที่คุณแบบทิ้งระยะห่างมานานในเรื่องของความรักจะมีคนเข้ามาอยู่ นะคะคนเข้ามาน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าต่างชาติหรือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตก็ได้อาจจะเป็นคนที่คุณไปบนไว้ <laughs> บางคนขอหมอโบไม่รู้คุณขออะไรแต่ในนี้หมอโบรู้สึกว่าคุณขอที่อยู่ที่อาศัยงาน ที่มั่นคงการเงินที่ดีขึ้นรวมไปถึงคู่ที่ดีคุณอาจจะเจอคนที่ศีลเสมอกันเข้ามานะคะเป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานเคยขอไว้ จะได้แก้บนแล้วแบบเนี้ย นี่จะได้แก้บนนะจะรำถวายบอก <laughs> คนที่มีคู่นะคะอาจจะต้องแบ่งเวลาให้กันมากขึ้นเพราะว่า เราทำงานหนักเกินไปนะคะเราแบบไม่มีเวลาเป็น อะไรนะให้กันและกันอย่างเงี้ยจะต้องดูแลกันมากขึ้นหรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีความ ปึกแผ่นเป็นแก่นสารบริการเป็นกันเองมากขึ้นก็คือให้เวลากัน มีความอบอุ่นมากขึ้นแบ่งเวลาให้กัน manage เวลาให้กันและกันได้ดีขึ้น ในเรื่องของคนที่มีคู่นะคะ ส่วนการลงทุนหมอโบมันแล้วแต่ บางธุรกิจไม่เหมือนกันเอาเป็นว่าอย่าลงทุนตามอารมณ์แล้วกันอย่าลงทุนตามอารมณ์อย่าทุ่มตามอารมณ์ นะคะให้วิเคราะห์ดีๆนะคะให้วิเคราะห์ดีๆ ส่วนการเรียนน้องๆนักศึกษามีไพ่ของการเรียนขึ้นมานะคะมีไพ่ของผู้ใหญ่ขึ้นมาได้รับความช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์การเรียนนี่คือดีเหมือนกันโดดเด่นนะคะในเรื่องของการเรียน เนาะส่วนสุขภาพต้องระวังการทำงานหนักไมเกรนสายตา แต่สุขภาพถ้าเป็นอะไรอยู่หมอโบรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้แบบทิ้งไว้นานหรืออะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะดีขึ้นเพราะเป็น The Sun อยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูไฮไลท์ของคุณในแต่ละเดือนกันก่อน โอเคไฮไลท์ของคุณนะไฮไลท์ของคุณในปี69เปิดมาเลยมกราคม เนี้ยอาจจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะตั้งแต่เดือนมกราเรื่องงานหรือว่าเรื่องแบบ connection สังคม ความสัมพันธ์ใหม่ นะคะเริ่มเข้ามาตั้งแต่มกรา กุมภาเงินจะดีขึ้นมากๆกุมภาพันธ์ เงินจะชิลขึ้นนะคะ มีความแบบรู้สึกว่าเงินเข้าเยอะกุมภาพันธ์ รวมไปถึงแบบเฮ้ยมีเสน่ห์นะถ้าความรักอะไรเงี้ยคือมันโดดเด่นในเดือนกุมภาพันธ์ มีนาจะได้รับความช่วยเหลือบางอย่าง นะคะ ในเดือนมีนา อาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยดีลไว้กลับมา แล้วก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีก็ได้ เมษากรกฎาสิงหา จะเป็นเดือนที่คุณมีการวางแผน มีการ manage จัดการในเรื่องของต้นทุนการเงิน อะไรอย่างเงี้ยได้ เป็นเดือนที่การเงิน มันเอาอยู่มัน manage ได้ไม่ขาดแคลนแหละ เนาะ พฤษภาเป็นต้นไปเลย พฤษภา แล้วก็ครึ่งหลังของมิถุนากันยาตุลาจะมีโชค มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มีเรื่องเด่นๆเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ หรือบางคนนะคะ โชคดีในเรื่องของที่อยู่ที่อาศัย หรือบางคนจะมีงานมงคลเกิดขึ้นก็ได้นะ ที่อยู่อาศัยได้ที่อยู่ที่อาศัย หรือว่าขึ้นบ้านใหม่ขึ้นกิจการใหม่ หรือบางคนมีการมั่นหมายแต่งงานได้ในช่วงนั้น ยาวไปเลยถึงปลายปีเลย นะคะ มีเรื่องสิริมงคลเกิดขึ้นกับคุณตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปเลย โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าพรที่ขอ อันนี้คือพรที่ขอน่าจะได้ตั้งแต่ พฤษภาเป็นต้นไป พรที่ขอนะคะ จะสมหวังแหละ อันนี้คือ การสร้างโอกาสนะคะ การสร้างโอกาสควรที่จะฉวยโอกาสตั้งแต่มกราเป็นต้นไปเลย จะมีบางอย่างทำให้เราได้ มีการแบบเริ่มต้นริเริ่มอะไรอย่างเงี้ย มันสร้างโอกาสทำให้คุณสามารถมีความมั่นคงทางด้าน ฐานะของคุณได้นะคะ อันนี้คือน้อง หมา บางคนอาจจะมีการอุปการะน้องหมา น้องแมว หรือสัตว์เลี้ยง หรือบริวาร นะคะ ได้ในช่วงเดือนมีนาคม บางคนอาจจะแบบ เกี่ยวข้องกับ บริวาร ในที่นี้อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะคะ บริวารให้โชคเหรอ หรือการแบบ เงิน take action ใส่ใจดูแลกับบริวาร นะ เกิดขึ้น โอเค ก็ถือว่าเป็นปีที่ มันเป็นปีที่ไม่ได้หวือหวา แต่ก็จะเป็นปีที่คุณแบบเบาขึ้นสบายขึ้น มั่นคงแบบ เขาเรียกมั่นคงแบบชิลๆ ชิลๆดีกว่าเนาะ ได้ไหม ใช้คำนี้ได้ไหม <laughs> ฐานะที่มันมั่นคงขึ้น นะคะ แล้วก็รุ่งเรืองขึ้น รุ่งเรืองมั่นคง ไม่หวือหวา แต่แบบเนียนๆอะ รุ่งเรืองมั่นคง ฐานะก็คือแบบหนัก เขาเรียกแน่นขึ้น มั่นคงขึ้นนั่นเอง เรื่องงานนี้ต้องบอกว่ารุ่งมาก เรื่องงาน มันเริ่ม ไม่ใช่เริ่มอะ มันดีขึ้นกว่าปีที่แล้วมาก นะคะ รายรับมันจะเริ่มนิ่งขึ้นนะคะ รายรับของคุณจะเริ่มนิ่งขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาไป นะ สำหรับคนที่ เกิดปีมะเส็งนะคะ อ่ะ มาดูว่า ขอดูไฮไลท์หน่อยนะ ควรระวังก็คือการทำงานหนักแบกรับมากไปแบกรับความรับผิดชอบมากไปเท่านั้นเอง มาดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรอะไรของ ปีมะเส็งนะคะเผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโต บางจุดบางอย่างนะคะบางจุดบางอย่าง แล้วก็หลายคนน่าจะขอพรเรื่องคู่ นะคะเป็นปีที่หลายคนจะเจอคู่นะปีมะเส็ง ว้าวความสุขหลายคนขอคู่หลายคนขอความสุขความสมหวังการแต่งงานได้ แต่ก่อนที่คุณจะได้ในสิ่งนั้นคุณจะต้องแบบว่าเรียนรู้กับบทเรียนต่างๆนานาก่อนนะคะ พรที่ขอหมอโบรู้สึกว่าคุณจะสมหวังแล้วมันมีเลข Angel Number ขึ้นมานะ 444 คือคุณได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Divine ของคุณดังนั้นพรที่ขอน่าจะเป็นแบบ บนพลังที่เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบางอย่างนะคะคุณมีจิตใจที่แบบมุ่งมั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ย Divine ของคุณน่าจะเป็น Divine แบบ ผู้ชาย ดุหน่อยนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณดุหน่อยนะคะคนที่เกิดปีเนี้ย แต่คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลตลอดแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอะนะคะโอเคนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะคะชาวปีมะเส็งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะส่วนใครสนใจที่จะเช็คดวงชะตาก็ทักหาแอดมินจองคิวได้เลยหรือใครสนใจที่จะเรียนคอร์สนะคะในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะการใช้แบบศาสตร์ของไพ่นะคะ Healing หรือต่างๆนานาเป็นแบบ Master Universe Tarot รุ่นที่ 20 สามารถทักสอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เลยนะคะเราเรียนกัน เดือนมีนาคม 69 นะ หวังว่าจะได้เจอกันนะคะ love ๆค่ะ
Master Universe Tarot รุ่น 20 Divine Shift Generation ยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านของพลังศักดิ์สิทธิ์เปิดพลังจักรวาลผ่านไพ่ ตื่นรู้ในแบบที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน นี่ไม่ใช่แค่คลาสดูดวง แต่มันคือ ประตู สู่การเข้าใจพลังภายในของคุณเอง เรียนรู้การอ่านไพ่แบบจิตวิญญาณ เชื่อมโยงพลังจักรวาลกับเส้นทางชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หรืออ่านไพ่มานานแล้ว คลาสนี้จะ up level การรับรู้ของคุณจนคุณสัมผัสได้จักรวาลกำลังเรียกคุณ ได้ยินไหม คลาสไพ่สายจิตวิญญาณที่จะปลุกพลังการรับรู้ในตัวคุณให้ตื่นไม่ใช่แค่เรียนอ่านไพ่ แต่คือการเดินทางเข้าใจ พลังชีวิต เพราะทุกใบไพ่คือกระจกสะท้อนจิตของคุณเอง สอนสดเข้มข้นเข้าใจง่ายเหมาะทั้งมือใหม่และผู้อ่านไพ่ระดับโปร จำกัดจำนวนผู้เรียนเพื่อการเข้าถึงพลังลึกจริงสมัครตอนนี้ รับดีลพิเศษก่อนใคร